ใครที่ไปไหว้พระธาตุพนมมาแล้วนะฮะก็อยากให้แวะไหว้พระธาตุ ที่วัดพระธาตุน้อยศรีบุญเรืองด้วยนะฮะว่าที่นี่ผมเคยมาไหว้ตั้งแต่ยังเป็นลูกรังนะฮะตั้งแต่ยังเป็นตรงนี้ยังเป็นเก่าๆนะฮะแต่ตอนนี้พัฒนา แบบดีขึ้นมากสวยงามขึ้นมากนะฮะพระธาตุน้อยนะฮะพระธาตุน้อยศรีบุญเรืองนะใครมาลองมาขอดูนะ นี่ฮะฝั่งนี้โบสถ์ก็เป็นสแตนเลสทั้งหลังนะฮะนี่คือพระธาตุเก่าคือพระธาตุน้อยนะฮะใครมาเนี่ยพระธาตุน้อยนะฮะใครที่ดวงตกนะฮะในชีวิตยัง ลุ่มลุ่มดอนๆอยู่นะฮะลองมาไหว้ดูที่นี่นะมานครพนมนะฮะ จากวัดพระธาตุนครพนมเสร็จนะฮะ ทางผ่านกับนครพนมนะฮะพระธาตุน้อยตรงทางโค้งพอดีนะฮะ พระธาตุน้อยศรีบุญเรืองนะฮะฝากไว้เลยครับ
มันคงองค์พระพุทธบริสุทธิ์ทรงศีลเลื่อมใส หลีกหนีไกล หนทางสู่อบาย องค์เจ้าปู่ศรีสุโธยอดแห่งกลาน คำสองนวลพญา เพื่อนโลกาเทียมหันเทียบสองฟังทำนองไพเราะสนอธรรม